ทำเลยนะ กิเลนกิเลนละเออให้มันเต็มแผงอย่างนี้ดิวะ เออให้มันได้งี้ เออ แคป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 คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะก็มาเจอกับแคทลี่สาวน้อยหน้ามนคนนี้อีกแล้วนะคะมาวันนี้เรากลับมากับเกมกิเลนนะคะหรือว่าเทพเจ้ามังกือค่าย PG นะทุกคนนะทุนคลิปนี้เราพกมา 1,000 บาทเดี๋ยวแคทลี่จะเล่น bet 20 เลยโอเคไหมดูซิว่าทุน 1,000 bet 20 เนี่ยกิเลนวันนี้จะไหลหรือเปล่านะทุกคนนะเว็บที่แคทเล่นอยู่นะคะทุกคนจะเป็นเว็บ messiblue หน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้เลยกีฬาคาสิโนสล็อตไพ่หวยมีครบเลยนะคะนี่ทุกคนแล้วก็ค่ายเกมฮิตดังๆก็มีให้หมดเลยเว็บนี้นะคะบอกเลยว่าเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ไม่ต้องทำ turn ด้วยนะคะแคทลี่จะมีกลุ่มนะทุกคนเป็นกลุ่มนำเกมแตกนะคะเป็นกลุ่มรวมยูทรวมฐานลูกค้าของแคทลี่ของบอยวันวันแล้วก็ของไอติมใครแตกใครปังเกมไหนมาในกลุ่มเนี่ยเขาจะส่งลงบอกกันตลอดซึ่งใครเพิ่งเลิกงานใครเพิ่งพักเที่ยงใครนอนอยู่ว่างๆอยากปั่นนะคะเว็บ messiblue สามารถกดเข้ากลุ่มแคทลี่ได้เลยเพื่อดูเป็นแนวทางในการเล่นว่าเอ้ยเว็บ messiblue วันนี้ค่ายไหนเกมไหนมันมาบ้างวะแล้วก็ในกลุ่มแคทลี่เนี่ยจะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันนะคะใครที่ร่วมเล่นกิจกรรมแล้วเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเครดิตฟรีในแต่ละวันไปเนี่ยสมมติแคทลี่แจก50 บาททุกคนเอา50 บาทเนี่ยไปปั่นเว็บ messiblue แตกมา300แตกมา500กว่าบาทนะคะทุกคนถอนได้เลยเต็มจำนวนไม่มีหักไม่ต้องทำ turn อะไรใดๆนะคะก็เดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ใครอยากตามแคทลี่ตามมาได้เลยนะคะมาทุกคนเราไป bet 20กันเลยนะครับผมไปกันที่50หมุนเลยครับไปกันที่50หมุนเลยไปกันที่50หมุนเลย โอ้ โอ้ โอ้ยไหลไหลไหลลายเกมสวยทุกคนเมื่อตอนบ่ายที่แคทลี่เล่นสาวถ้ำใช่ไหมคือสาวถ้ำมันกำลังมาให้แคทตอนบ่ายแล้วทีนี้เต้านิวมั้งเต้านิวแตกกิเลนมาเต้านิวแตกกิเลนมาแล้วก็บอกว่าโอ้วันนี้รักกิเลนที่สุดเลยแคทลี่ก็โอ้ตอนแรกว่าจะไปแมวแต่ว่าแมววันนี้ลายเกมทุเรศมากก็เลยอ่ะโอเคไปกิเลนตามเต้านิวดีกว่านะไปกิเลนตามเต้านิวกันดีกว่า ไหลดีแน่ทุกคน แล้ว bet 20ด้วยอ่ะการที่เรา คือกิเลนอ่ะมันเป็นเกมที่มันไหลอ่ะถ้ามันไหลคือมันไหลแบบเยอะมากบทมันจะไหลคือมันไหลเต็มแผงแล้ววายมันก็มาดีทุกคน รู้สึกว่าวายมันจะมาง่ายมาดีกว่าพวกสาวถ้ำอะไรแบบเนี้ยเออ ดูดิดูดิแล้วถ้ายิ่งโอ้โหดูดีวายคู่เนี่ยอะดูดีวายคู่เนี่ยอะ300อะดูดิ493 บาททุกคน bet 20ไหลนอกนะคะกิเลน ไม่ปังตรงไหน ไม่ปังตรงไหนงี้ดีกว่า ไหลโคตรสวย ใช้คำว่าโคตรสวยเลยทุกคน ไปครับไปครับใครแบบว่าเพิ่งเลิกงานมาช่วงเย็นๆเนี่ยแคทลี่ก็แนะนำนะให้ไปกิเลนส่วนสาวถ้ำไม่แน่ใจว่าหมดเวลาเกมแตกมันไปยังนะเพราะว่าแคทลี่ลงคลิปสาวถ้ำไปแล้วนะประมาณช่วงบ่ายๆบ่าย 3กว่าๆนี่แหละวันนี้ลงคลิปไว้ เมื่อวานลงคลิป5 ทุ่มมาดึกจัดเลยวันนี้ก็เลยมาชดเชยนะคะลงคลิปตอนบ่ายกับตอนหัวค่ำๆอ้าว ไม่ไหลแล้วไง อู้เมื่อกี้ยังไหลอยู่เลยอ่ะ โอ้เมื่อกี้ยังไหลอยู่เลยทุกคนไปกันต่ออีก50หมุนนะคะ เมื่อกี้แกยังไหลอยู่เลย เมื่อกี้แกยังไหลอยู่เลยทำไมเป็นงี้ โอ้หมดสภาพเลยทุกคน เฮ้ยนี่แกอารมณ์ขึ้นลงลงเป็นสาวทำเลยนะ กิเลนกิเลนละให้มันเต็มแผงอย่างนี้ดิวะ ให้มันได้งี้ แคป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 ขอแคปลงกลุ่มก่อนนะทุกคนแคปทันโอ้ยไม่ทันพระเจ้า โอ้ยมันถึงเป็นเหตุผลไงว่าทำไมแบบเวลามันขึ้นเงินรางวัลก้อนโตมาแล้วแคทไม่กดหยุดหน้าจอกว่าแคทจะจิ้มลายขึ้นมากว่าจะกดแคปโอ้โหมันไม่ทันน่ะ แคทก็เลยต้องรอมันไหลอะทุกคน ไม่เป็นไรเผื่อมันมีไหลนอกมีอีกสักตู้ไหมแคทลี่ เนี่ยดูดิ ดู bet 20ไหลนอกมา182ถือว่าเราได้กำไรนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบขึ้นมาแบบคำว่าเป็น big win mega win ให้เราแต่คือมันก็ยังเยอะกว่า bet ที่เราลงทุนเล่นไปนะต่อไม้อะต่อไม้อะ โอ้โหไหล โอ้โหไหลเรื่อยๆเลย ไหลเรื่อยๆ ไหลเรื่อยๆทุกคน bet 20ไหลนอกมา420 บาทไอ้442นะคะ อันนี้ยังโอ้อยากซื้อแต่แบบ ซื้อไหมล่ะงั้นอะ ซื้อไหมลองซื้อเนาะ โอเคไหม bet 20 1,500ทุกอย่างมันต้องลงทุนนะทุกคนไปเลยแคทลี่อย่าตัดสินใจนะโอ้โห scatter ค่าตัวสวยเลยทุกคนตัวคูณมีบ้างไหมเนี่ยตัวคูณโอ้โห5 6 7 8 9 10โอ้โห10หมุนคูณ12เอ้ย10หมุนคูณ2ว่าสั้น โอ้ไม่เป็นไรทุกคนกำลังดีกำลังดี เราไปลุ้น free spin เอาจากตอนหน้าเกมดีกว่าเนี่ยมันจะบวก1 spin มาให้เราเรื่อยๆนะคะภาวนาว่าได้ spin เพิ่มจากตรงนี้เอาแล้วกันเนาะ คูณ2นี่ถือว่าน้อยนะถ้าเกมไม่ไหลนี่เราแย่ทุกคน อู้ตัว free spin มาแล้วแต่แกไม่ไหลเลย0 บาทอยู่เลยทุกคน 1,500แคทลี่ว่าไงอะแต่กิเลนมันอาจจะท้ายพายุไง กิเลนมันอาจจะท้ายพายุก็เป็นได้ โอ้โหเชี่ย10ช่อง1โอ้โห เสียดาย เสียดายทุกคนนี่6หมุนยังไงก็กำไร free spin 1เป็น7หมุนนะคะกำไรแน่นอนลงทุนไป1,500มาแน่เชื่อใจแคทเถอะ โอ้ยคิวแถว30แถว2ปัง สวย สวยเคมาต่อเลย โอ้ยจะได้ทุนไหมเนี่ย ไปครับเคแถว2มาต่อ ขออะไรไม่ได้เลยนะ อีก5หมุนไม่มีทางที่จะหมุนทิ้งหมดแน่นอน ทุกคนเชื่อใจแคทปะ เชื่อใจแล้ว เชื่อใจแล้วอ่ะแคทลี่ หลายรอบแล้วนะ โอ้จะ1,500จะเท่าทุนก็ไม่เท่า โอ้ยกำไร47ละครับอีก2หมุนอีก2หมุน เฮ้ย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  ทุเลศ ทุเลศ เออมีลุ้นมีลุ้นทุกคนมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นท้ายพายุว่าเฮ้ยมาเฉยเลยมาเฉยเลยซื้อ1,500เบ็ด20นะกิเลนได้มา 2,200 กำไรเราได้มาประมาณ700กว่าบาทถือว่าไม่แย่นะคะแต่ก็น้อยถือว่าไม่แย่แต่ก็เอ้ยมันจะใช้คำว่าแตกมันก็ยังไงอยู่ทุกคน ซื้อเบ็ด20ไหลนอกต่ออีกสัก50หมุนแล้วเดี๋ยวแคทจะถอนละ ไม่ถึง30หมุนหรอกเอ้ยไม่ถึง50หรอกอะ30หมุนพอแล้วกัน กลัวนะคะกลัวไม่ใช่หรอก ถ้ามันเกลือนี่ก็โอ้เดี๋ยวเราจะไม่ได้ถอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยไงทุกคน ทุนเรามา 1,000 ตอนนี้กำไรเรา 2,000 นะดังนั้นเราจะต้องมีสติในการเล่นมิฉะนั้น เราไม่ได้ถอนแน่นอน ไปได้อีกทุกคนมันไปได้อีกนะ อู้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 กำไรล่วงแล้วอู้ เมื่อกี้แทนที่จะ 3,000 ทุกคนตอนนี้เหลือ 2,600กิเลนใจเลย กิเลนใจเลย แต่ก็ไม่แย่ทุกคนถือว่าเราได้นะถือว่าเราได้เราบวกมาจากการซื้อไม้เมื่อกี้กำไรมา700นะแล้วก็ไหลนอกสะสมมาเรื่อยๆนะคะทุน 1,000 แล้วก็ได้กำไรประมาณ 1,500 อะใครอยากตามก็ตามได้นะแต่ว่าดูลายเกมดีๆนะสำหรับกิเลนนะโอเคลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะทุกคนอย่าลืมจิ้มเข้ากลุ่มแคทลี่มาด้วยนะโอเคแล้วเดี๋ยวไปถอนก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ